สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 103 นะครับผมก็ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็น rank Grand แต่งตัวBAR1ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง EP นี้ครับพี่จะไปแบบ rank Grand เช่นเคยเลยนะครับผมตามนี้เนาะแล้วก็วันนี้ครับแต่งชุดBAR1ไปครบยศเลยนะครับก็คือทั้งหัวนะครับหนวดเสื้อกางเกงรองเท้าก็คือครบนะครับเหมือนเป๊ะทุกอย่างนะครับแล้วก็วันนี้ครับพี่เปลี่ยนชื่อด้วยนะครับเป็นชื่อBAR2เนาะไม่อยากตั้งชื่อBAR1นะครับเดี๋ยวโดนด่าเนี่ยแล้วก็ครับจะมีในส่วนของ rank Grand ไปด้วยนะครับเช่นเคยเลยตอนนี้ก็อยู่แต้ม 5,600 เนาะ3ดาวนะครับตามนี้เนาะโอเคทุกคนแล้วก็วันนี้ครับท่าทางนะครับที่พี่จะเอาไปก็มีตามนี้เลยนะครับก็จะมีเป็นท่าถ่ายแรงนะครับนี่นะครับแล้วก็ครับท่าโจโจะขาดไม่ได้เหมือนกันครับทุก EP เลยนะช่วงนี้โอ้โหโจะโจะนะนี่นะครับแล้วก็ครับให้หัวใจนะครับนี่หล่อเท่บอกเลย แล้วก็จะเป็นพวกท่า skin ปืนต่างๆนะครับนี่นะท่าลูกซองมังกรเยสเอาเรื่องว่า EP นี้พูดถูกอีกแล้วนะครับทุกคนครับเยสเอาเรื่องว่าเอาเรื่องว่าแล้วก็ครับท่าสก้านี่นะครับโอ้โหแหมหล่อเท่บอกเลยแต่ละท่านี่แบบโอ้โหครบชุดนะฮะแล้วก็ครับจะมีเป็นในสองของท่าพี่นี่โอ้โห แต่ละท่าแบบหล่อๆนะฮะโอ้โหแล้วก็ครับท่าเคนะครับนี่โคตรเท่บอกเลยนะครับโอ้โหBAR1ท่าเคเยสเอาเรื่องแล้วก็ครับจะมีท่าปักธงเช่นเคยเลยนะครับผมตามนี้เนาะแล้วก็วันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะครับแล้วก็ EP นี้ครับอย่าลืมนะครับลุ้นกันด้วยว่าพี่จะโดนท้า1-1กันด้วยหรือเปล่าเนาะไปทุกคน let's go นี่หล่อเท่ไปหนึ่งทีนี่อาจื๊บปุ้ม โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันนะครับแต่ดูเหมือนว่าห้องนี้คนจะเยอะด้วยนะครับแล้วก็มีแต่คนตึงๆเนี่ยไม่ค่อยมีสาวนะเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคไหมก็ตรงนี้มีสาวตึงๆอยู่คนนี้ดูดิโอ้โหแม่ตึงจ๋าเลยนะชื่ออะไรเนี่ยจูนเนี่ยอุ้ยจูนเครซี่แม่น่ารักชื่อน่ารักนะแล้วก็ครับจะดูเหมือนว่าจะมี FC นะวิ่งตามเราอยู่นะทุกคนนี่ดูดิดูดิเขาวิ่งตามเราอยู่อะ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาจุดแอคไหมทุกคนเนี่ยแถวๆนี้ดีกว่าทุกคนครับมาเดี๋ยวเราขอแบบแอคอยู่คนเดียวแล้วกันนะตรงนี้นี่แม่หมุนไปหนึ่งทีครับลูกซองมังกรเยสเอาเรื่องนะฮะหล่อเท่นะครับแล้วก็ครับสกานี่หล่อๆเท่ๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็ครับ MP40 มาหนึ่งทีนี่เฮ้ยคนนี้เข้ามาข้างเราอ่ะเข้ามาข้างเราอ่ะเฮ้ยอะไรคนนี้ชื่อแล้วเนี่ยเยสเอาว่าชื่อชิโร่นะโอ้โหอยู่ clan เพื่อนผมเองนะครับแล้วก็ครับ AK มังกรมาหนึ่งทีนี่เอาดิเอาดิ <laughs> โอ้แม่หล่อเท่บอกเลยนะหล่อเท่เยสเอาว่ะเอาว่ะก็ถ่าย rank Grand ไปหนึ่งทีนี่ rank Grand ไปหนึ่งทีโจะเข้าให้นะครับเดี๋ยวเราแบบมายึดแอคตรงนี้ไหมทุกคน ตรงนี้ดีกว่าทุกคนครับเดี๋ยวเราปักตรงนี้ดีกว่าทุกคนครับรู้สึกว่าจะมีคนสนใจเราเยอะนะให้หัวใจเข้าไปหนึ่งทีละกันทุกคนนี่ให้หัวใจไปหนึ่งทีปึ๊บเข้าให้ทุกคนเดี๋ยวเราปักธงแอคดีกว่าทุกคนครับมา1 2 3
Ooh, I'ma act a damn fool.
แล้วก็ครับถ่าย rank Grand ไปหนึ่งทีนี่โคตรตึงนะฮะแล้วก็ครับหมุนไปหนึ่งทีหนีหล่อเท่บอกเลยว่าหล่อเท่จัดนะครับนี่บอกเลยตึงตึงจ๋านะตึงจ๋าก็คนมาตึงอ่ะครับน้องโจะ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 เนี่ยแล้วก็โจะต่อฮะโอ้โหโจะโจะชอบจัดเลยท่านี้นะ <laughs> แล้วก็ท่าแรงนี่หล่อบอกเลยก็ปักธงอีกหนึ่งทีปุ้มนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรวะลูกซองมังกรเนี่ยโอ้โหแม่คือติดติดขัดๆนะฮะมันไปติดกับ AK มังกรนะทุกคนมันมังกรเหมือนกันฮะแล้วก็นี่พลเมอโอ้โหตึงตึงแบบคนมุงกันทั้งห้องบอกเลย แม่ตึงจริงๆเนี่ยชื่อนี้ปักใหม่นะเทศวัฒน์โอ้โหแล้วก็ครับแรงแกนเป็นทีนี่ปึ๊บเข้าให้แล้วก็ปักธงรัวๆปักธงรัวๆปักธงรัวๆนี่รัวๆรัวไปอีก รัวเข้าไว้ แล้วก็โจะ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 นะแล้วก็แรงแกนมาหนึ่งทีทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันไหมห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละทุกคนครับไปห้องกันปิ้วนี่หล่อเท่ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนนะครับแต่ดูเหมือนว่าห้องนี้จะตึงมากเลยนะมีสายไฮไลท์ดูดิเชเคอย่างตึงนะแล้วก็มีสาวอยู่ด้วยนะตรงนี้นะแหมอยากต้อนสาวว่ะชื่ออะไรเนี่ยสาวคนนี้ชื่ออะไรวะคลิกชื่อไม่ได้อะทุกคนดูดิคลิกชื่อไม่ได้อะชื่อพี่หมีเนี่ย PHG1 อุ้ยลุงปองบ่นี่ไอ้แค่ลุงปองบ่นี่นะ PHG1 นี่เยสนะแล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งทีนี้เนี่ยสองหัวเบาๆเนี่ยทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปหาใครดีนะตรงไหนดีทุกคนเดี๋ยวมาแอคตรงนี้ไหมทุกคนนี่ขอแอคหน่อยแล้วกันนะครับนี่หมุนไอเคมังทุยไอเคอีกแล้วนะลูกซองมังกรไปหนึ่งทีนี้นี่ครับเฮ้ยเดี๋ยวดูเหมือนว่าจะมี FC มาเคาะเรานะแม่เปิดหัวด้วยนะครับนี่แล้วก็พนมมือไปหนึ่งทีฮะนี่โคตรเอาโคตรเอาฮะทุกคนนี่แล้วก็ครับ สกานี่โคตรเท่บอกเลยนะฮะ เล่นโปรคิดว่าเท่เหรอเอ้าโปรตรงไหนครับ โปรตรงไหนครับเอ้าอะไรของมันวะจู่ๆมาล่องผมโปรว่าสั้นนะฮะอ๋อผมรู้แล้วนะน่าจะเป็นประเด็นของอีกคนเนี่ยไม่ใช่ผมนะผมเลข2นะเขาเลข1นะ <laughs> โอ้โหร้องเฮ้ยคนละคนกันครับ คนละคนเอ้ยอย่าว่าเขาสิอย่าว่าเขาสิพูดอย่างนี้ดีกว่านะดีกว่านะแล้วก็ให้หัวใจไปหนึ่งทีนี่ให้หัวใจไปก่อนแล้วกันนะครับนะครับแล้วก็ครับ อย่า ด่าไปทั่วนะครับอยากเก่งก็เลิกโปรซะว่าซ่านอย่าด่าไปทั่วนะครับว่าซ่านโอ้โหโจ๊ะไปหนึ่งทีครับนี่ท่าประจำผมเลยฮะแล้วก็ครับเอเคมังกรใส่หน้าไปหนึ่งทีนี่ขอหนึ่งเทือกแล้วกันทุกคนนะฮะหนึ่งเทือกเขาเรียกหนึ่งเทือกนะภาษาที่ไหนไม่รู้นะแล้วก็ครับ พนมมือแล้วเล่นโปรชอบเท่ผมว่าผมเท่นะ ผมว่าผมเท่นะนี่ผมว่าผมเท่นะเอาดิผมว่าผมเท่นะแล้วก็ครับแรงแก้มาหนึ่งทีแล้วกันนะฮะนี่แอคมาหนึ่งทีทุกคนมาปักธงใส่หน้าเลยไหมมา1 2 3
I be that young rapping dude, might just trap with you. Come.
โอ้โหลองสคริปต์กันใหญ่ไอ้นี่ก็ร้องผมสคริปต์ชื่อแล้วเนี่ยคนใจช้ำสั้นนะไม่ใช่มั้งนี่แล้วก็มันชื่ออะไรใช่ไหมคนใจช้ำนะแล้วก็ โจ๊ะไปหนึ่งทีโจ๊ะโจ๊ะอะไรวะนะฮะอะไรวะฮะมันว่าอะไรเมื่อกี้อ่านไม่ทันแล้วก็แรงแกนรัวๆฮะแล้วก็ปักธงนี่ปักธงรัวๆรัวๆนี่รัวๆทำไมไม่โดนแบนล่ะนะทำไมโดนแบนวะทำไมถ้าเล่นโปรทำไมไม่โดนแบนล่ะเฟี้ยวผมว่าเฟี้ยวนะ ผมว่า ผมตึงนะผมว่าผมตึงนะเนี่ยเอาดิผมว่าผมตึงนะแล้วก็พนมมือฮะไม่ได้เก่งครับว่าซานโอ้โหสคริปต์อย่างหนึ่งว่าซานเอาดิได้หมดอะครับนี่อะไรนะเดี๋ยวถามอีกทีดิอะไรนะอะไรนะน่าจะเก่งอะไรนะอะไรนะอะไรนะถามก่อน อะไรนะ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 เอาป่าโปอะไรนะอะไรนะว่าอะไรนะว่าไงนะผมอ่านไม่ทันอย่างหนึ่งใช่ไหมอยากแดกอยากแบบอยากเห็นอีกทีอะ ว่าไงนะว่าไงนะขโมยรหัสใครมาวะซ่านโอ้โหเฮ้ยมันบูลลี่อ่ะโดนบูลลี่เหรอห้องนี้เฮ้ยทำไมโดนขนาดนี้วะนะทุกคนถ้าโดนขนาดนี้วะนี่ปักธงรัวๆนี่แอคไปรัวๆอยากในหนึ่งกับโปรอ่ะวะซ่านแอคไปหนึ่งทีนี่ทุกคนไปผมว่าไป1-1มันดีกว่าแอดเพื่อนแม่งเลยชื่ออะไรเนี่ยชื่อโปรจะแกนโอ้โปรจนแกนเออแม่มึงโปรเองเปล่า <laughs> อย่ามายิงกูหัวกูนะโปรเองนะอย่างหนึ่งทุยยิงหัวกูเนี่ยนี่ก็ไม่เอานะนั่นเขาไม่หรอเฮ้ยเฮ้ยเกินไปนะเกินไปนะ เกินไปนะคนเราอ่ะเออเกินไปนะคนเราโอ้โหโปรมาเถอะว่าซ้ำทุกคนไปผมว่าเป็น1-1กับมันไหมผมเริ่มแบบไม่ไหวมาแล้วเดี๋ยวไปโจ๊ะหัวมันดีกว่าทุกคนครับอย่าว่าเขา <laughs> มึงก็ตัวหนึ่งอะแหละเออมึงก็อีกตัวหนึ่งเออมึงก็อีกตัวหนึ่งนี่เอาดินี่ไปว่าเขาโปรมึงบ้าเปล่านะฮะแล้วก็ปักธงอีกทีบึ้มเขาให้แล้วก็ไปทุกคนเปลี่ยนห้องกันดีกว่าไปทุกคนไปเดี๋ยวไป1-1มาดีกว่าทุกคนครับไปปิ้ว โอเคทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในห้องนะครับตอนนี้ผมก็ซื้อปืนซื้อเกาะเรียบร้อยแล้วเนาะไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่านะแม่ไอ้นี่ร้องเราโปรว่าซ่านนะปักธงแอคหนึ่งที นี่หล่อเท่นะครับไปทุกคน let's go อุ้ยเมาส์ เป็นไรไม่รู้ทุกคนครับมันหลอนฮะ มันล็อกฮะ ได้แล้ว ไม่โดนหัว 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 เฮ้ยไม่โดนหัว อยู่ในวงยิงฟรีเลยไปทุกคนไปรอบแรกถือว่า 1-0 เช่นเคยนะฮะ ไปต่อไป ขอนำได้ไหมแบบ 4-0 5-0 อะไรเงี้ยเออไม่ก็ 7-0 ไปเลยฮะจะได้จบๆฮะ Let's go let's go ไอ้นี่มันปากแซบดีนะทุกคนนี่ตึงเชียงตึงนี่โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะเข้าให้ โจ๊ะโจ๊ะ
Up on the roads, no shit, yeah. I don't got time for no thought ass bitch, yeah. I just want you shotgun with the clip.
ตึง ตึงนี่ปักธงแอคไปหนึ่งที หล่ออีกแล้วครับประมาณ X269 นะครับ <laughs> ไป ซื้อลูกซองเรียบร้อยฮะไป let's go ซื้อหมวกไหมเออซื้อหมวกดีกว่า ที่ผมเห็นเงียบๆนี่ไม่ใช่อะไรนะตึงมือฮะไอ้นี่มันเล่นในคอมด้วยแล้วสเต็ปก็โอเคอยู่นะ ผมว่าน่าจะเป็นพวกหาแบบหาบัตรเล่นฟรีอะไรเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ย มันยิงไม่โดนผมเลยอะ มันหาตัวผมไม่เจอเปล่า แอคไปหนึ่งทีนี่ 3-0 แล้วว่ะ3 ศพโอ้ย3 ศพไม่ทัน แต่เม็ดเหลืองเยอะอยู่นะเมื่อกี้ก็ได้หัวนะฮะ แล้วก็ซื้อเห็ดดีกว่า 1 จิ๊บจิ๊บ ไป let's go แต่มันยิงไม่โดนผมเลยนะทุกคน นี่เม็ดเดียวรู้เหลือง ซ้ำศพไม่ทันโอ้ยซ้ำศพไม่ทันอีกแล้วผมจะซ้ำศพ <laughs> มันหาตัวผมไม่เจอเว้ยตีนผีอีกแล้วผมนะฮะผมว่าจะไม่ใช้สเต็ปตีนผีแล้วแต่มันหาตัวผมไม่เจอเลยอะทุกคน <laughs> มันไม่มีโอกาสได้ยิงผมเลยอะ แบบมันเหมือนแบบมาวิ่งให้ผมยิงไปเลยอะเพราะมันหาตัวผมไม่เจอเลยแบบมันสวนอะไรผมไม่ได้เลยมันไม่มีทางแบบ วิ่งหาผมเจอทุกคนเข้าใจไหม จุ๊บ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 ว่ามันแบบมันจริงวะมันไม่น่าหรอกนะเนี่ยมันเป็นนี่แหละแต่แบบมันแค่หาผมไม่เจอเว้ย
Had to get my bag, fly out Perico. Stack my racks with a brand new C-note. She didn't wanna talk, brand new ego. And she right back to me, sending me signals. But I'm sorry, baby, got too much to lose. Time to go and close the doors with you. All these people got me so confused, saying things I know I never do.
โย่
Remember I was her name, say to me. I was working while in college for 100 bills a week. Promise you ain't saying nothing if it ain't about the green. Nobody for a minute, now they know me overseas. Off-white drip, two-tone, yes please. With a brand new whip, don't need no keys. But the wallet in my pocket probably hold a couple G's.
อุ้ย
I'm the definition what they wanna be, this to a T. Cross on my chest like Bible verse.
เยสเอาว่ะ
Been dead, let's find the hearses. I'ma still be me, my time is worth it. They don't wanna see me win, so the time is perfect. They don't fool me once, put the blame on me, but I won't go back again. Now I got my 100 goals, team to run it, we done with living average. Get my bag, fly out Perico. Stack my racks with a brand new C-note. She didn't wanna talk, brand new ego. And she right back to me, sending me signals. But I'm sorry, baby, got too much to lose. Time to go and close the doors with you. All these people got me so confused, saying things I know I never true. Slowing it down just to make sure you get it. Faker than ever, I call 'em prosthetic. My Super Bowl winners, my team is authentic. Can hate if you want, but I'll never forget it. All of the people I'm knowing that doubted me. Now that I'm up, they be saying they proud of me. Fendi and Prada design my policy. Out of my Birkin and turned to a prodigy. Been gone on my own, run my race with no relay. Flying strong, it's all I want. Met some snakes right along that way. Y'all been wrong, on my throne. Top my hill is where I reign. Told my mom, coming back home with a brand new bag, finna take a vacation. Get my bag, fly out Perico. Stack my racks with a brand new C-note. She didn't wanna talk, brand new ego. Now she right back to me, sending me signals.
อุ้ยเยสเอาว่ะอุ้ยกด2ว่ะกด2ว่ะ <laughs> มันไม่ยอมตายทุกเห็นไหมหมวกมันหายหมดแล้วอ่ะ
Saying things I know I never true.
4-1เลยตอนนี้ 4-1 มีแอคปาดคอผมด้วยเมื่อกี้ ผมจะเล่นกับมันยังไงดี ไป แบบนี้ดีกว่า ไป let's go จึ๊บ ที่เห็นเงียบๆก็คือมันตึงมือนะทุกคน <laughs> เม็ดเดียวไป เม็ดเดียวแบบงงๆฮะผมก็งงฮะโดนได้ไง <laughs> อุ้ยซื้อเห็ดทำไมเนี่ยตอนผมซื้อเห็ดผมชอบยิงไม่โดนนะไม่รู้เป็นไร ตาลายเปล่า EP นี้นะผมไม่รู้นะ แบบนี้ผมเล่นสเต็ปเชิงตึงเลยเนี่ยแบบตึงจ๋าเลยแบบสเต็ปถอยเนี่ยถอยอย่างเดียวนะไม่เข้าหานะฮะเข้าหาไม่ได้แต่โดนเปิดหัว ผมอยากยิงมันเม็ดเดียวอะ ตรงนี้ <laughs> มันเอ๋อจังวะ มันเอ๋อมากเลยทุกคน ไป let's go let's go เอาซื้อเห็ดอีกแกโอ้ย ซื้อเห็ดอีกแล้วนะฮะซื้อเห็ด อีกแล้ว ไม่ตึงมือไหมนะ ไม่ได้ตึงเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ตึงแหละแต่ว่าผมตึงกว่าแค่นั้นแหละ จุก อุ้ยเอาว่ะ <laughs> 6-2ว่ะทุกคน นี่หมุนหมุนเย้ มา เม็ดเดียวเลย รอบนี้ขอเม็ดเดียวเลย เม็ดเดียวแบบเม็ดแรกแบบตายเลยอ่ะเข้าใจไหมทุกคนผมจะไม่ยิงจนกว่าผมจะมั่นใจฮะไม่รู้ว่าผมทำได้เปล่า ผมจะไม่ยิงไปเรื่อยนะ ผมจะไม่ยิงดักหรือว่าอะไรนะเม็ด ผมจังหวะแบบว่าเห็นตัวอะไรเงี้ยแบบเม็ดเดียวอย่างเงี้ยแบบ ปึ้มตายเลยอย่างเงี้ย ไม่รู้ได้เปล่า ไอ้นี่มันชอบตั้งไอ้วอลดักผมอะ เล่นเชิงตึงนะเชิงเป็นเนี่ย มันเล่นเป็นแหละแต่ว่าผมเป็นกว่าไงผมตึงกว่าด้วย อุ้ยไม่ได้เหรอทุกคน ปึ้ม 72ทุย72นะถูกแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับแหม หวังว่านอนๆคงไม่ร้องนะครับ72แบบปิดไปแบบโคตรเท่นะฮะก็7หัวพอดีเป๊ะนะครับทุกคนครับนี่ตามนี้เนาะโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ EP หน้าเนาะ EP หน้าครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับก็สำหรับ EP นี้ครับผมบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บไปแล้วบ๊ายบาย โอเคครับทุกคนนะฮะเมื่อกี้เนี่ยผมออกมานะก็สังเกตเห็นนะว่ามันพิมพ์ด่าผมอยู่ยับเลยฮะแล้วเนี่ยโปรแน่ๆจะเล่นโปรทำไมวะอะไรของมันมันพิมพ์อยู่นานมากทุกคนเห็นไหมมันไม่ได้เท่เลยยิงแบบเวอร์ไปเปล่าเกินไปนะฝีมือมีเปล่าเฮ้ยมึง เองนะฮ่าฮ่าฮ่าลองคนอื่นโปรว่าซ่านโอ้โหเฮ้ยร้องจังร้องจัง <laughs> เงียบเอ้ยเงียบว่าซ่านร้องจัง <laughs> อะไรของมันก็ไม่รู้อ่ะ หลอนนะทุกคนแบบดูทรงมันหลอนนะมันก็หลอนเก่งอยู่นะ หลอนทุยนะหลอน เก่งอยู่นะเราอ่ะ ปิดโปรอยู่เหรอครับ <laughs> หลอนเก่งอยู่นะเราอ่ะมันเพิ่มไปน้องชาย กูพี่มึงครับ <laughs> ผมท้อว่ะทุกคนอีแพ้แล้วร้องอีกคนฮ่าเล่นโปรว่ะอ่อนมันร้องโปรทุกคนเนี่ยรับให้ได้ด้วยนะครับรับ ให้ได้ ด้วยนะครับรับให้ได้ด้วยนะครับนี่แค่นี้ผมไม่อยากชวนมาคุยอะก็มึงโปร <laughs> โอ้โหก็มึงโปรซ่าน ครับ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 ผมโปรนี่อย่างนี้เลยผมโปร <laughs> สงสาร โปรยิง ไก่นี่ควรหมาอ่อนโปรยิงไก่ <laughs> ทุกคนไปประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคนก็บ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไปแล้วบ๊ายบาย ปิ้วเดี๋ยวส่งอันนี้ไปก่อนส่งอันนี้ไปก่อนเดอันนี้ดี <laughs> อะไรนะไก่อะไรมึง <laughs> โอเคทุกคนไปบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไปแล้วเดี๋ยวลบเพื่อนมันด้วยปิ้ว